ต้องการอะไรอีกไหมคะ
มีอะไรอีกไหมที่นี่ ฉันคิดว่าฉันไม่ต้องการอะไรเป็นพิเศษ ยิ่งกว่านั้นทำไมพวกเขาถึงให้อาหารฉันในเมื่อฉันถูกขังอยู่ในนี้
ไม่รู้สิคะ ฉันทำตามที่ดยุคบอกให้ฉันทำเท่านั้น
เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาพาฉันมาที่นี่เพื่อทรมาน ดังนั้น เออ ตกลง กินข้าวก่อนดีกว่า แล้วมาคิดกันใหม่หลังจากทำเสร็จแล้ว เอิม ฉันคิดอยู่ว่าเมื่อทำทุกอย่างเสร็จ เป็นไปได้ไหมว่านี่คืออาหารมื้อสุดท้ายของฉัน นั่นคือสิ่งเดียวที่ฉันคิดได้ ฉันกำลังจะถูกทรมาน เป็นเพราะฉันสวยหรือเปล่า ถึงทำอาหารอร่อยแบบนี้ให้ฉัน เหตุผลกำลังมาถึงบนความอิ่ม
คุณแน่ใจหรือไม่ว่าไม่ต้องการอย่างอื่น
บางทีนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่เขาต้องการจะบอกฉันควรเตรียมพินัยกรรมสุดท้ายก่อนตาย เออ ถ้าคราวนี้ฉันต้องตายจริงๆ เป็นครั้งสุดท้าย ฉันอยากจะทำอาหารกับเครื่องใน เมื่อวางพริกแดงพร้อมกับจะทำสตูกิมจิ ซุปเข้มข้นที่มีเนื้อและความเผ็ดของกิมจิจะละลายเมื่อเดือด จะตักข้าวหนึ่งทัพพีไข่ม้วนและกินให้หมดด้วยช้อน หรือเต้าเจี้ยวตุ๋นก็ดี ฉันชอบที่จะปรุงอาหารให้นานพอที่จะใกล้เคียงกับเต้าเจี้ยว แล้วถ้าเอามาทำกับข้าวล่ะ ในพินัยกรรมของฉัน ฉันต้องทิ้งสูตรอาหาร เพื่อให้เขาสามารถทำมันได้ พินัยกรรมของฉัน คำพูดสุดท้ายของฉันถึงเวย
หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป
ฉันพอใจแล้ว
ถ้าคุณกินข้าวเสร็จแล้วฉันจะออกไป
โอ้ใช่ พอมาคิดดูอีกทีนานไปไหม ฉันรู้สึกว่าฉันสุขภาพดีกว่าเดิม ฉันจะถามอย่างนั้น แล้ววันตายฉันจะมีขึ้นเมื่อไหร่
อะไรนะ ฉันไม่ได้รับคำแนะนำอื่นใดนอกจากให้อาหารคุณและให้ทุกสิ่งที่คุณต้องการ
เออ ดังนั้น ลีเจียงกำลังคิดอะไรอยู่นะ
วันนี้ไม่มีอะไรอีกแล้ว มันเป็นเพียง
ฉันคิดว่าฉันควรกินสารอาหารมากกว่านี้อีกสักหน่อย อาจกล่าวได้ว่าเป็นทักษะที่ไม่ผิดพลาดเมื่อพูด
ได้โปรดจำสูตรที่ฉันให้คุณก่อนหน้านี้ ฉันจบงานแล้ว สิ่งสำคัญที่จำไว้คือเมื่อคุณรู้สึกเจ็บปวดและทำในสิ่งที่หัวใจของคุณบอก
อะไร เฮ้อ นั่นคือการเห็นแก่ตัว ทำในสิ่งที่ใจปรารถนาเหรอ จิตใจของฉันปลอดโปร่ง ทั้งหมดที่ฉันรู้สึกสำหรับแม่มดคือความเกลียดชัง พ่อของฉันดยุคคนก่อนมีอายุสั้นเพราะคำสาปของแม่มด แม่ของฉันซึ่งมาจากต่างแดนได้ออกจากที่พักของดยุค และฉันถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพัง น้ำหนักของครอบครัวที่แบกอยู่บนบ่าของฉันดูเหมือนจะทับถมฉัน แต่ฉันก็อดทนมาตลอดโดยยึดมั่นในหน้าที่ของฉันในฐานะดยุคและทิ้งอารมณ์ของฉันไว้เบื้องหลัง พ่อแม่ของฉัน รสนิยมของฉัน และแม้กระทั่งความรู้สึกของตัวเอง แม่มดเป็นคนที่เอาทุกอย่างไปจากฉัน แต่ เธอเอาอะไรไปจากฉัน ตรงกันข้าม ตั้งแต่เธอมาถึง เขาทุ่มเททั้งหัวใจให้กับสิ่งนี้ อร่อยจริงๆ เออ โอ้ จริงเหรอ เป็นไปได้ไหมที่แม่มดจะบอกความจริงกับฉัน
ท่านดยุค
มิสเตอร์มีบางอย่างถูกลืมที่นี่หรือไม่
เออ ที่อะไรหมายความว่าอย่างไร ดุ๊ก ฉันเพิ่งมาที่นี่
เอ่อ อะไร คุณเป็นใคร
ฉันมาหาเธอเพราะฉันได้ยินว่าเธอถูกขังอยู่ในคุกใต้ดิน
นี่คือเจตจำนงของลอร์ดลีเจียง แต่เดี๋ยวก่อนคุณเป็นใคร
โอ้ ฉันขอโทษ ฉันเดาว่าฉันยังให้ความสนใจกับชุดของฉันไม่เพียงพอ สำหรับคุณ
คุณหมายถึงอะไร คุณอยู่ที่นี่เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์และตรวจสอบฉัน
ไม่มีทาง ฉันออกไปทำธุระนอกเมือง ฉันเพิ่งมาถึงและวิ่งมาที่นี่ทันทีหลังจากได้ยินเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเรียกตัวของดยุค
อะไร
ฉัน เป็นไปไม่ได้
ยินดีที่ได้พบคุณอีกครั้งนะ ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยคุณ